ชอบหุ้นโรงกลั่นตัวไหนมากที่สุดครับคุณปุ๊ครับถามซะเลย
สำหรับ top pick ในในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยของเราก็ยังเป็นไทยออยล์นะครับเพราะว่าตัวไทยออยล์เนี่ยนอกจากมีน้ำมันดีเซลที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังมีโปรเจกต์ ซี เอฟ พี นะครับที่จะขึ้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยพอ ซี เอฟ พี ขึ้นเนี่ยค่าการกลั่นของไทยออยล์เนี่ยมันจะ double ขึ้นเลยนะครับจากสมมุติว่าตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าหก เหรียญนะครับ มันอาจจะขึ้นไป สิบ สิบ สิบสองเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว อาร์ โอ อี เนี่ยมันก็จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยพอ อาร์ โอ อี สูงขึ้นมันก็จะทำให้ valuation เนี่ยมันถูก re-rate ขึ้นครับ
แนวโน้มไตรมาสสี่จะดีขึ้นไหมครับนะครับยังคงสามารถ ซื้อแล้วถือยาวได้ไหมรอบนี้สำหรับท็อปไทยออยล์ครับ
เอ่อก็ไตรมาสสี่อ่อนตัวลงมาแน่นอน นะครับก็เพราะว่าค่าการกลั่นสิงคโปร์เนี่ยมันลงมาจากเมื่อกี้เก้าเหรียญห้าสิบใช่ไหมครับตอนนี้ลงมาเหลือค่าเฉลี่ยในไตรมาสสี่เนี่ยสามเหรียญสี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นของไทยออยล์มันพรีเมียมจากสิงคโปร์สักประมาณเหรียญนิดๆนะครับก็อาจจะไทยออยล์ก็อาจจะลงจากสิบสองเหรียญเนี่ยลงมาเหลือห้าเหรียญ นะครับก็ งบเนี่ยก็คงยังมีกำไรแต่กำไรน้อยๆ นะครับก็ก็คงลงค่อนข้างแรงแต่ถามว่า
อืม
ราคาหุ้นเนี่ยมันก็ไม่ไปไหนไงมันก็ขึ้นขึ้นมาห้าสิบแล้วมาพอค่าการกลั่นลงมันก็ถูก
อืม
drop ลงมานะครับก็รอจังหวะนะครับเดี๋ยวรอจังหวะในการที่ค่าการกลั่นมันเริ่ม rebound ก็อาจจะเริ่มทยอยสะสมใหม่ซึ่งกรอบของการที่เราเราคาดไว้ว่าค่าการกลั่นจะเริ่ม rebound เนี่ยก็คืออาจจะอยู่ในช่วง ธันวาคมถึงมกราคมอย่างเมื่อกี้ที่เรียนนะครับ
ครับคาบเกี่ยวปลายปีคือธันวาแล้วก็ข้ามไปยังมกราปีหน้านะเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่น่าจับตาว่าเอ๊ะค่าการกลั่นเนี่ยน่าจะดีดขึ้นและน่าจะเป็นคุณต่อท็อปไทยออยล์นะครับ ราคาปิดของท็อปไทยออยล์วันนี้ สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนหลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อไม่ซื้อท็อปไทยออยล์เป้าพื้นฐานปีหน้าเท่าไหร่ครับจารย์ปุ๊
ยังแนะนำซื้อนะครับ target price ห้าสิบห้าจุดห้า บาทครับ
นะแนะนำซื้อท็อปไทยออยล์นะครับเป้าพื้นฐานปลายปีหน้า ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์แนะนำซื้อนะครับสำหรับตัวท็อปไทยออยล์ นะจารย์ปุ๊ทำไมชอบท็อปไทยออยล์มากกว่าโรงกลั่นอื่นๆครับเฉือนกันตรงไหนเนี่ยครับจารย์ปุ๊
ก็เขามีโครงการใหญ่อย่างเมื่อกี้ที่เรียนนะครับคือถ้าเราอ่านผิดนะครับสมมุติว่าเราอ่านผิดค่าการกลั่นไม่ฟื้นอย่างน้อย
อ่า
เราถือไปสักปีนึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาเล่น ในเรื่องของไอ้โครงการ ซี เอฟ พี ที่แล้วเสร็จนะครับที่มันจะทำให้ค่าการกลั่นเนี่ยมันมัน
อืม
double ขึ้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันยังมีมันยังมี
ครับ
room นะครับในการปรับขึ้น สอง ก็คือ valuation มันไม่แพง นะครับอาร์ โอ อีอ่าตัวตัว
อืม
price per book มันเนี่ยเทรดอยู่ประมาณสักศูนย์จุดเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหก กว่ากว่า ศูนย์จุดเจ็ด เกือบ ศูนย์จุดเจ็ด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็มีโอกาสที่จะถูก re-rate ขึ้นเมื่อ ซี เอฟ พี แล้วเสร็จครับ
อืม นะครับ เอ่อ price per book เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ สำหรับ ท็อปไทยออยล์ นะฮะ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อ ท็อปไทยออยล์ เป้าพื้นฐานปลายปีหน้า ห้าสิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ซื้อแล้วถือยาวได้หน่อย แต่ยังไงก็เป็นหุ้นวัฏจักร ต้องเล่นเป็นรอบๆ แล้วก็ต้องถือตามรอบให้ถูกด้วยใช่ไหมครับ อาจารย์ปูครับตัวเนี้ย
ครับใช่ครับแต่ว่าก็ถือถือว่าโซนนี้ก็ถืออยู่ในโซนที่ ล่างถึงกลางไม่ได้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 อยู่ในโซนสูงครับ
อ่า ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ
ครับ
ทีมแอดมินจาก Money Plus Special ครับ นำเสนอโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เลือกสมัคร หนึ่ง หลักสูตรใน Money Plus ออนไลน์ ได้ในราคาพิเศษ และจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนอีก หนึ่ง คอร์ส พอๆกับซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เลือก หนึ่ง คอร์สในราคาพิเศษ รับสิทธิ์เข้ากลุ่มคอร์สเรียนเพิ่มอีก หนึ่ง คอร์สนะครับ ซื้อ หนึ่ง ได้เพิ่มอีก หนึ่ง นะ เท่ากับว่ารวมเข้ากลุ่ม สอง หลักสูตรด้วยกัน และยังได้รับหนังสือนะครับ ฟรีอีก หนึ่ง เล่มครับ มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท Super Stock วิธีหาหุ้น สิบ เด้งกำไร สิบ เท่า อธิบายด้วยหลักเหตุผลด้วยหลักสถิติและวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรที่ นะเกินเลยหรือเวอร์วัง นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรรกะ นะและหลักการลงทุน นะครับ อาจจะมีการ มีมุมมองที่จะ นำความรู้นำทฤษฎีในช่วงก่อนหน้านี้ มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป นี่คือความน่าสนใจในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนโดยเคนฟิชเชอร์ นะครับ Super Stock นะหนึ่งในผลงานล่าสุดจากสำนักพิมพ์ติ๊มวียอนมูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มอบให้ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ